อืม บ่ได้กินโดนแล้วบ่แม่นหยังหรอกแล้วก็ส่วนมากสิเอาไปทอดเนาะคันว่าตัวใหญ่ๆ
ครับ ไปเฮ็ดสุก
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนครับผมมื้อนี้มากับเมเฒ่านะครับ ผมเมเฒ่า มาทำงานอยู่ที่อุบลนะครับ ผม แลนงานเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
อันเพิ่นเฮ็ดปังปอนกินตำตัวเพิ่นอยากกินน้ำพี่น้องครับผม
มันน้ำลายแตก
<laughs> เพิ่นก็เลยขอกินน้ำเอา มา ตามหานี่แหละ ไปตามหาเพิ่นมาแล้วนะครับ ผมพี่น้องกินเลยครับแม่มาแซ่บๆกับปอนกับแม่ปอนเด้อครับพี่น้องครับผมเอาแม่จัดการเลย
จ้า ค่ะ มื้อนี้แม่ก็สิเสียงบ่ค่อยมีเด้อ
ไปบรรยายมันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เฮามีส้มปลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวส้มปลาน้อยส้มผักตำถั่วใส่อีปูดองนี่แล้วก็แม่ทอดไก่มานำครับฮ้อนๆเลยปีกไก่นี่แล้วก็หลากหลายเอาแม่จัดการ
อืม อืม เห็นเด้อ อ่ะเฮาถนัดแบบนี้เด้อ
ครับกินนะครับ
ขออนุญาตเด้อค่ะ อืม บ่ได้กินโดนแล้วลูก
แบบ เป็นสิวอยู่ปากพี่น้อง
สิวหนุ่มสิวหนุ่ม
ครับ ผิวนุ่ม ครับ
เผ็ดเนาะ คันปังปอนกินเนี่ยต้องเผ็ดอย่างเดียวเลยอืม
ไม่ต้องห่วงครับ ครับ แบบอาหารอีสานทุกอย่าง
อื้อหือ กัดบักพริกวันนี้ <coughs> อยากซิมผสมนะลูก
ปอนเห็น ปอนเห็นพี่เจยก็เห็ด
อืม
พี่เจยนี่ปอนเห็นพี่เจยเห็ดนี่ไก่ไร้กระดูก
อืม
ต้องดึงอันนี้ออกก่อน
แมนแมน
โอ้มันเห็ดบ่เป็นคือเราเว้ย นี่เลย <laughs> ได้แล้ว
<laughs> แม่นบ่ สูตรไผกับสูตรไผเนาะอืม
ครับ ไก่ไร้กระดูกจ้ะ อร่อย
เฮ็ดแบบเพิ่นมั่ง
แม่เยอะไม่อีกเลย
อ้าวอ้าว นี่
ไม่เท่าเลย
เอาเอานี่แม่เอาแม่ให้ถ่ายเห็นบ่
นั่น
น่าเอาให้ลูกให้ลูก ครับผม
ครับ
นี่
กระดูกงัวมีครับ
คำใหญ่ๆ กินหลายๆกินแซ่บๆนัวๆแม่อยากซิมอันนี้นะลูก
ครับ เอาเลยเอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ผสมผสม บ่ได้กินโดนแล้วบ่แม่นหยังหรอกแล้วก็ส่วนมากสิเอาไปทอดเนาะคันว่าตัวใหญ่ๆ
ครับ ไปเฮ็ดสุก
อืม ใส่ลองเบิ่งอ่ะ
คนบ่กินก็คือบ่กินละพี่น้อง
สมพักมัน อืม
ว่าแม่นรุ่นเดียวกัน ก็ว่าแม่เฒ่าปังปอนคืองามจ้ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เมียผมก็ได้แม่นี่ล่ะ
คุณน่ะ ลูกเขยปากหวานลูกเขยปากหวาน
<laughs> แม่มาเฮ็ดงานหยังครับอยู่นี่
อ๋อแม่มาบรรยายลูกบรรยายให้กสทช
อืม
ให้ความรู้พวกประชากรที่ว่าเขาอยู่การเกษตรนะจ๊ะ
อืม
ให้เขาเฮ็ดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้ไอทีในการเกษตรจ้ะ
อืม
<coughs> เสียงก็เลยหายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็จะได้เห็น แม่ดูเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาอยู่ ไปๆมาๆนำล่ะ สิได้เห็นแม่เฒ่าผมดู
อืม
ส้มปลาน้อย
เผ็ดแห้ง
เฮ็ดแล้วบ่แม่
บ่ไหวแล้วลูกบ่ไหวแล้ว
เป็นเมื่อยนำพี่น้องครับผมก็กินได้บ่หลายดอกเอาแม่ เดี๋ยวให้มาออกนำอีกกินหน้า
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะฝากลูกปังปอนนำเด้อจ้า ดีค่ะ
ครับแม่ นี่แหละพี่น้อง ดีใจเพิ่นมา โดนๆเพิ่นจะมาพี่น้องครับผมแล้วสิพาเพิ่นไปเลาะ ไปเที่ยวไปพักผ่อน แม่ของเมีย แกเป็นคน friendly นะ friendly แม่นอกเขาเอิ้นอัธยาศัยดีเนี่ย พูดเก่ง ไปไหนก็มีแต่คนรัก แกเป็นคนคิดบวก เหมือนคุณยายเหมือนแม่เพิ่นคุณยายทวด ยายทวดกะคนคิดบวก มันจะแนวแซ่บๆ เฮ็ดบ่ได้คือพี่เจย <laughs> ปีกไก่แซ่บ แม่เราทอดมาหั่น มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมกินกับปังปอน แซ่บ กินแล้วก็สิออกไปทำธุระต่อนะพี่น้องนะ แต่ละมื้อจักสิเฮ็ดหยังแหน่ ว้าวุ่นเลยทีเดียว <laughs> ครับ ส้มผัก ช่วงนี้ก็ จะเอาความน่ารัก ความน่ารักความสวยของคุณแม่มาออกบ่อยๆ ว่า คุณแม่ของเมีย เรา เพิ่นมาอยู่นี่ งานแกเป็นงานเกี่ยวกับอะไรเนี่ยผมก็บ่จัก เห็นแต่ยืนสัมภาษณ์ยืนบรรยายให้คนเป็นร้อยคนฟัง โอ้แซ่บ ไก่แม่เฒ่าแซ่บ แม่แล้วทอดเต็มเลยอีกเป็นจานอยู่หั่น ผมเอามากินนำครับ แซ่บมหาศาลพี่น้องครับผม แม่เพิ่นอยากกินตำบักถั่วนำปังปอนว่าซั่น ผมจัดให้พวกแนวนี้นะครับ จักเป็นหยัง เป็นคนกินน้ำแล้วบ่มักดูดหลอด มักยกเดียวนี่ สะใจกว่ากันพี่น้องครับผม เอาพี่น้อง สำหรับเมนูอีสานนะครับ ตำบักถั่ว ส้มผัก ส้มปลาน้อย ปิ้งหมูทอดไก่นะครับ ปิ้งตับนะครับ พี่น้อง กะแซ่บๆ นำปังปอนด์แล้วกับคุณแม่นะครับผมพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์นำเนี่ยด้วยครับ พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเลยครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับผม ไปนะครับ สวัสดีครับ